สนับสนุนรายการโดย น้ำพริกสูตรพิเศษจากพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน มีน้ำพริกหมูกระจก น้ำพริกหมูกระจกหม่าล่า น้ำพริกเบคอน และเราภูมิใจนำเสนอ 2 สูตรใหม่ น้ำพริกคางกุ้ง น้ำพริกเห็ดต้มยำ ทานกับอะไรก็อร่อย อร่อยถูกปาก แซ่บซี้ด ถูกใจยิ่งกว่าเดิม ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ inbox เฟซบุ๊ก เนตร ธนัทพงศ์ LINE ID 0824456635 เบอร์โทร 0824456635
พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องเนตร
โอ้พี่ดายังเสียงสดใสอยู่เลย
<chuckles> เดี๋ยวจะบอกว่าเพิ่งตื่นค่ะ
<laughs> โอ้โหว่าแล้ว เนี่ยเวลามันสวนทางกันนะพี่ดานะ
<chuckles> ใช่ค่ะเพราะพี่ดาเข้าเวรตั้งแต่เที่ยงคืนจากเที่ยงคืนยันเที่ยงวัน
เออ เออ ครับเออ
<chuckles>
<laughs> ครับผมเที่ยงคืนยันเที่ยงวันเนาะพรุ่งนี้ก็
ใช่ค่ะ
หลังจากเที่ยงคืนนี้ก็ไปพักอีกทีตอนเที่ยงวันเนาะ
ใช่ค่ะ
เหมาะมากเหมาะมากกับการเล่าเรื่องเลยเพราะว่าเหมือนกำลังตื่นสดชื่นแต่ผมเนี่ยกำลังง่วง
ใช่ ค่ะ
<laughs> ครับผม
<chuckles>
มันสวนทางกันฮะเออเดี๋ยวเจอเรื่องของพี่ดาเนี่ยผมหายง่วงแน่นอนเออ
<chuckles>
พี่ดาสบายดีนะพี่นะ
สบายดีค่ะน้องเนตรสบายดีนะคะ
เออ สบายดีครับพี่เออ
เห็นน้องเนตรกับครูทรไปเต้นอื้อหืออยากไปด้วย
ครับ ผมไม่ได้เต้นนะครับยืนดู <laughs> ยืนดูเขา
<chuckles>
นะเออคงไม่ไหวแล้วฮะก็ได้ดูก็มีความสุขแล้วเออนะที่ปรานบุรีครับผม
<chuckles> ใช่ ค่ะ
มาเข้าเรื่องกันนะพี่ดาฮะ คนละครั้งแต่ที่เดียวกันมันหมายถึง
จ้า
เรื่องนี้เคยเกิดขึ้น
มันหมายถึง
ครั้งหนึ่งแล้วแล้วครั้งนี้มันก็เป็นครั้งที่สองแต่มันที่เดียวกันถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันเป็นยังไงพี่ดาเชิญเลยครับพี่
พี่ดาจะขอเกริ่นว่าเรื่องเนี้ยมันมีคนเจอทั้งหมด3คนแต่เผอิญคือที่เดียวกัน
เออ ครับ
ก็คือวันนั้นก็คือถ้าย้อนกลับไปตอนที่พี่ดามาอยู่สุราษฎร์ใหม่ๆใช่ไหมคะประมาณ6 เดือนแรกที่เรา วิ่งรถหกล้อส่งของ ประมาณจากสุราษฎร์ไปนคร
ครับ
แล้วก็จะออกจากสุราษฎร์ประมาณ 5 ทุ่มเกือบเที่ยงคืน ทีนี้ในสุราษฎร์เราเนี่ย มันจะมีทางลัด ตอนแรกเราไม่รู้เราวิ่งทางตรง
ครับ
ก็คือ เส้นทางหลักเลยทีนี้ไปไปมาปุ๊บเฮ้ยเวลามันไม่พอเราเลยถาม
อืม
คนขับรถด้วยกันว่า มีเส้นทางไหนบ้างที่มันจะลัดเลาะแล้วก็ให้ถึงที่หมายของเราให้ไวกว่าเวลาที่ของเขากำหนด
ครับ
ปรากฏว่าเด็กคือเหมือนคนขับรถด้วยกันหรือเด็กเด็กท้ายรถอะบอกพี่ดาไปทางนี้เลยซอยโกเตงพี่ พี่ดาก็บอกแฟนแฟนก็ไปตอนแรกแฟนไปคนเดียวแฟนไปคนแรก แฟนวิ่งไปคนเดียวปรากฏว่า แกก็ไม่ได้เล่าอะไรฟังแกบอกว่ามันเปลี่ยวมากเลยน้องมันเปลี่ยวจริงๆเปลี่ยวสุดๆบอกเปลี่ยวยังไงอ่ะบอกมีป่ายางผ่านป่าปาล์ม
อืม
ไอ้เราก็อยากจะรู้ละ
ครับ
ทีนี้ ก็เลยว่า คราวหน้าขอน้องไปด้วยคนได้ไหมแต่ว่างั้นแกว่าได้เดี๋ยวต้องไปเสาร์อาทิตย์นะเพราะเอาลูกไปด้วย
อืม
ทีนี้พอวันเสาร์อาทิตย์พี่ดาก็ไปกับแก
ครับ
ก็ออกเที่ยงคืน พี่ดาเข้าไปแกก็เข้าไปปุ๊บแต่แรกมันยังมีไฟนะคะน้องเนตรยังมีไฟยังมีบ้านคนมี
อืม ครับ
พอสักพักหนึ่ง โอ้โหผ่านหน้าวัด หู ผ่านป่า ปาล์ม
อ๋อ
ผ่านป่ายางน้องเนตรค่ะไม่มีไฟสักดวงเลย
เออเออ
แล้วทีนี้จังหวะที่มันจะเข้าโค้งแล้วจะเข้าซอยอีกซอยหนึ่งเพื่อจะออกสายหลัก
ครับ
ปรากฏว่า ไอ้ข้างซ้ายอ่ะมันจะมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งต้นใหญ่มาก
อืม อืม
ทีนี้มันจะมีศาลเพียงตาเขามาทิ้งอ่ะเต็มเลย ทีนี้พี่ดาก็มองไปก็คือเราไม่ได้หลับเราก็นั่งเป็นเพื่อนแฟน
ครับ
ฮึไม่ใช่ฮึ แต่เราก็มองหน้าแฟนแล้วคือแฟนก็มองหน้าเรา แล้วก็คือเราก็ไม่ทักแต่ก็คือ
อืม
ปล่อยกันไป ครั้งแรกครั้งแรกนี่ใจตาฝาด เราตาฝาดแน่เลย พอมาครั้งที่สอง แบบเดียวกันอีก อาทิตย์เดียวกันคือเสาร์อาทิตย์ ก็คือเราต้องไปกับแกเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ เจออีก
เออ
แบบเดียวกันอีก
เออ
ทางเดียวกันทีนี้พี่ดาทนไม่ไหวแล้วน้องเนตรพี่ดาถามแกว่า ไอ้ป้าถามจริงเหอะ เห็นไหมไอ้ตรงนั้นอะซอยไอ้ตรงที่เขาทิ้งศาลอะ
ครับ
แกว่าไงรู้ไหม
อืม
เห็นประจำ
อืม
ที่พี่ดาเห็นคือเป็นผู้หญิงแต่ครึ่งท่อน
ครับ
ทีนี้คือถามว่าครึ่งท่อนของเขาว่าคือยืนอยู่ข้างๆต้นไม้
ครับ
แต่ความคิดของพี่ดาคือมันคือป้าย
เออๆ
เหมือนประมาณนี้เขาจะมีป้ายเหมือนว่าขายที่นี้ตรงนี้ความคิดเราคือเป็นป้ายหรือเปล่า
ครับ
มันไม่ใช่หรอก ทีนี้แต่พอเราเห็นสองครั้งปุ๊บ โอเค ทีนี้พอแกได้เริ่มสายใหม่ พอได้เริ่มสายใหม่ปุ๊บ เออเฮ้ยเดี๋ยวน้องขอไปด้วยคน ไปกลางวันนี่แหละจะได้รู้ว่าไอ้ตรงที่เราเห็นเนี่ยมันคืออะไร
อืม
ปรากฏว่า มันไม่มีป้ายค่ะ
อ้าว
มันเป็นแค่ต้นไม้แล้วก็ศาลเพียงตา
ครับ เออ
ใช่แล้วทีนี้พี่ดาก็มานั่งคุยกับน้องๆ ก็บอกว่าเออเนี่ยสายเนี้ย มันมีอยู่ตรงนี้ที่นึงว่ะ พี่ว่ามันเงียบมากเลย พี่ดา ใช่ตรงศาลนั่นไหม บอกเออใช่ สามคนอ่ะสามหกตาหันมามองด้วยกันบอกคือพึบ ทีเดียวพร้อมกันเฮ้ยอย่าบอกนะเจอที่เดียวกันก็ว่างั้น
ครับ
ครับพี่บอกเฮ้ย ตลก จริงๆทีนี้เขาก็เล่า ของเขาคือของเขาอะ พี่ดาจะให้วิ่งงานเสริมเป็นรถกระบะตู้ทึบ
อือๆ
วิ่งงานเสริมแล้วทีนี้เขาบอกว่าเขาออกประมาณตีหนึ่ง พอออกตีหนึ่งปุ๊บเขาบอกว่าที่บอกว่าเออสายเนี้ย สายลัดนะไปทางสายเนี้ยสายโกเตงเลยแล้วออกสายหลักได้ เขาก็ทำตามที่พี่ดาบอก พอไปถึงปุ๊บ เขาบอกว่าตอนแรกเขาเหยียบประมาณ60
ครับ
เพราะว่าเขาว่าตาฝาดคือช่วงจังหวะที่จะได้ถึงศาลอ่ะมันจะเป็นเหมือนเนินแล้วก็เนินเป็นร่องอะค่ะน้องน้องเนตรเสร็จแล้วเขาว่า
อืม ครับ
ไฟรถเขาอะมันกระทบต้นไม้ ทีนี้ก็บอกเฮ้ย ใครมายืนตรงนี้วะ
อืม
พอรถเขาค่อยๆเข้าไปปรากฏว่า เขาเห็นผู้หญิงเขาเห็นเป็นเงาผู้หญิงเป็นร่างผู้หญิงนะคะแต่ครึ่งท่อน
เออเออ ครับ
เขาบอกว่ามีเท่าไหร่พี่ดาผมเหยียบมิดเลยเขาว่างั้นบอกเฮ้ยจริงเหรอบอกจริงพี่
อืม
เนี่ยโอ้โหผมนี่ยังกลัวอยู่เลยผมเลยบอกพี่ดาว่าผมไม่ขอวิ่งสายนี้นะพี่
ครับ
ผมจะขอวิ่งสายหลัก คือเขาจะยอมเหยียบน้ำมันเพิ่มของเขาอะแต่เขาจะไม่วิ่งสายลัด
เออเออ ครับ
ทีนี้พอมาถึงของเคสน้องชาย อีกคนนึงเขาบอกว่า ผมก็เหมือนกันพี่ดาแต่ของเขาเจอประมาณที่ว่า เขาขับรถมาใช่ไหม พอขับรถมาช่วงจังหวะที่พี่ดาบอกคือช่วงขึ้นเนิน
อืม
แล้วก็ลงหลุมไปน่ะ เขาว่าเขาเห็นคนน่ะเหมือนวิ่งตัดหน้า
ครับ
พอเขาเบรกปุ๊บอ่ะ เขาบอกว่าเขาไม่เห็นอะไรเลยแต่เขาหันไปทางซ้ายมือก็เห็นผู้หญิงครึ่งท่อนยืนอยู่ เขาบอกว่าโอ้โหพี่ดา ขนนี่ผมนี่ตั้งเดเลยนะพี่แล้วผมก็ค่อยไปบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำบุญให้นะแล้วเขาก็ค่อยขับไปบอกเออเฮ้ยทำไมเราเจอตรงกันเลย
อืมอืม ครับ
แต่ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวแต่ตรงนั้นพี่รู้สึกว่าแต่ตรงนั้นน่ะ มันมีอยู่ศาลหนึ่งนะใครไม่รู้มาทิ้งใหม่
อืม
เอออย่าบอกนะพี่ดาเห็นเออ พี่ดาบอกเออเห็น พี่ดาเห็นแบบไหน คือช่วงจังหวะแรกที่พี่ดาคือ พี่ดาวิ่งประจำใช่ไหมน้องเนตร
ครับ
พี่ดาจะสังเกตคือขวาซ้ายมือพี่ดาจะเห็นศาลเพียงตาอยู่แล้วล่ะมันทิ้งระเนระนาดแต่ขวามือพี่ดาไม่เคยเจอจนวันนึงอ่ะ เรารถหกล้อใช่ไหม
ครับ
พอเราสายไฟ อะไรวะแสงไฟจากรถอ่ะ มันไปกระทบอ่ะ
อืม
ปรากฏว่าจังหวะนั้นอ่ะเหมือนจังหวะ เขาเรียกอะไรจังหวะ เหมือนเขาอยากให้เราเห็นน่ะ
อืม
มันเป็นศาลใหญ่ๆไม่รู้ใครเอามาทิ้ง
ครับ
เหมือนเขาเปลี่ยนศาลใหม่อะค่ะศาลใหญ่มาก มาตั้งไว้พี่ดาก็มองเฮ้ย ลุงคนนั้นเขานั่งกินข้าวเหรอ
อือหือ
เราไม่เห็นศาลนะแต่เห็นเป็นคุณลุงนั่งกินอะไรอยู่
อืม อืม
แล้วก็มองเฮ้ย แฟนก็บอกเอออืม <coughs> แกก็ทำอย่างนี้
ครับ
เราก็ไปถึงนครตอนเช้าพี่ก็ถาม ป้าเห็นใช่ไหม เออเห็นมาสองรอบแล้ว ป้าเห็นอะไรก็ว่างั้นแกว่าตอนแรกแกเห็นเป็นผู้ชายแก่ แล้วก็ศาล แต่พี่ดาว่าพี่ดาไม่เห็นศาลนะแต่เห็นเป็นผู้ชาย
ครับ
ว่างั้นบอกเออ มันต้องใช่แล้วล่ะ ทีนี้ พี่ดาก็พยายามคือไปรถกับแฟนอ่ะพี่ดาจะไม่ฟังอะไรเลยนะจะไม่ถามแกเลยว่าต้องไปเจอแบบไหนต้องไปเจอยังไงคือแกจะโทรมาอย่างเดียวว่าเฮ้ยไอ้น้อง
อืมอืม
เนี่ยเด็กเด็กคือเด็กสายเดียวกันอ่ะมันไปเจอตรงนี้ว่าตรงสะพาน แต่เป็นผู้หญิงนั่งบนหัวสะพาน
อือหือ
แล้วก็เฮ้ย ผู้หญิงหัวสะพานเฮ้ยใช่หรือปกติเราไปอ่ะมันเห็นเป็นช้างนะเราก็ว่างั้นคือเป็นช้างเหมือนเป็นช้างปูนนะน้องเนตร
อืม ครับครับช้างที่เขามาทิ้งอืม
ทีนี้ก็บอก ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วแต่
ครับ
เขาไปวางไว้บนสะพานน้องเนตร
เออเออ
ทีนี้บอกว่า มันตาฝาดไหมก็ว่างั้น ไม่รู้ว่าน้องพี่ก็กลัวแกก็ว่างั้น
อืมอืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเสาร์อาทิตย์น้องไปด้วย
ครับ
ทีนี้ สะพานเซาเทิร์นทุกคนจะต้องรู้กันหมดถ้าใครไปสุราษฎร์นคร
อืมอืม
ไปภูเก็ตไปกระบี่
ครับ
สายนี้จะได้วิ่งสายนี้ทุกคนจะรู้หมดว่าสายเซาเทิร์นนี้เป็นสายที่เปลี่ยวมากๆและน่ากลัวมากๆและ
อืม ผมเคยไปผมเคยไป
ทุกคนก็จะเจอสายนี้
อืม
ใช่ใช่ น่ากลัวมากๆเลยทีนี้พี่ดาก็ขับรถก็คือนั่งรถเหมือนนี่แหละน้องเนตร ก็คือขับไปแล้วก็นั่ง
ครับ
พี่ดาช่วงจังหวะที่พี่ดาจะขึ้นสะพาน สายไฟรถหกล้อมันก็สอดถึงคือสายไปถึงบนสะพานใช่ไหม
อืม
พี่ดาเห็นเป็นผู้หญิง เดินใส่ชุดขาว พอพี่ดาจะขึ้นสะพานปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นหาย
ครับ
แต่พอลงสะพานปุ๊บผู้หญิงไปโผล่อยู่เกาะกลาง
อา
พี่ดาก็ร้องเฮ้ยแกว่างั้นแฟนบอกว่าอยู่เฉยๆแกว่างั้นพอครั้งแรกพี่ดาคิดว่าพี่ดาตาฝาดคิดว่าคงจะเป็นป้าย แต่มันเกิดขึ้นสองครั้ง
ครับ
แบบเดียวกัน
อืม
แล้ว จังหวะเนี้ยที่เกิดขึ้นสองครั้งเนี่ย เผอิญมันไปตรงกับน้องชายพี่กับเด็กของพี่
อ๋อ
มันบอกว่าพี่ดาสะพานเซาเทิร์นอ่ะพี่ดาเจอไหม
ครับ
ก็ว่างั้นบอกเจอ เฮ้ยจริงเหรอบอกจริงแล้วน้องเจออะไร ก็ถามงั้นผมขับรถไปพี่กระบะตู้ทึบไปส่งของ ออกประมาณ 4 ทุ่ม จะต้องถึงนครประมาณ ตี 1
อืม
นะคะเขาขับไปเขาบอกว่าช่วงที่เขาขับอ่ะ เขาเห็นผู้หญิงเดินแต่พอเขาเข้าไปใกล้ ผู้หญิงคนนั้นเหลือครึ่งท่อนค่ะ
อืมครับ
แล้วทีนี้ เขาว่า เขาคิดว่าเขาตาฝาด
อืม
แต่ทีนี้เผอิญงานสายเนี้ยมันได้ของเขาทั้ง2 วัน พี่ดาก็ให้เขาไปอีก เขาก็บอกว่าโอ้พี่ดาสายอื่นไม่มีเหรอพี่
ครับ
บอกเอ้าก็สายนี้ไงสายเสริมไง มีเสริมยังไงไปก่อนเลยน้องก็ว่างั้นเราก็พูดอย่างนั้นคือเราไม่รู้ว่าน้องมันเจอ อีกครั้งหนึ่งคือเจอแบบเดียวกันน้องเนตร
อืม ครับ
คือเดินไปปุ๊บพอเราใกล้รถใกล้ถึงปุ๊บ หายไปเลยค่ะ
อืม
แล้ว ที่ว่าตรงกันทั้งสามคันทั้งสามคนคือ
ครับ
แบบเดียวกันน้องเนตร
อืมอืม
แบบเดียวกันคือเดินพอรถเข้าใกล้ถึงปุ๊บ
ครับ
พอใกล้ถึงสะพานเห็นผู้หญิงเดินใช่ไหม
อืมอืม
พอใกล้ถึงเหลือครึ่งตัวแล้วก็หายไปเลย
อืม
ทีนี้เราว่าเอ้ยมันไม่ใช่เรื่อง
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะที่เราจะต้องเจอแบบกันแบบนี้
อืม
แต่มันต้องมีเหตุและผล ก็ว่างั้น เขาก็เลยสืบกันว่าเขาอาจจะมาขอส่วนบุญไหม
ครับ
เราก็เลยว่างั้นเดี๋ยวเราก็เลยนัดกับน้องชายว่า เดี๋ยวพี่ดาจะไปทำบุญวัดนี่ดีกว่า
อืม
ว่างั้นแกเขาก็เลยว่าพี่งั้นเดี๋ยวผมไปด้วยเดี๋ยวเจอกันที่วัดเราก็ไป เผอิญไปปุ๊บ ไปเจอกัน3 คนเลยค่ะ
อืม
3 คนพอมาถึงจอดรถก่อนเฮ้ยไอ้รถคันนี้คุ้นๆน่ะ
ครับ เออ
หมดรถทีมเราเลยพอเปิดประตูมาอ้าวน้องเขานั่นเองบอกพี่ดาทำอะไรบอกมาทำบุญน้องก็ว่างั้น เอ้ยเหมือนผมเลยพี่
ครับ
เนี่ยผมยังกลัวเลยพี่ดาโคตรน่ากลัวเลยนะพี่
อา
แล้วนี่บอกว่าเนี่ยแต่พี่มีสายงานเพิ่มมาเป็นของภูเก็ตกระบี่
ครับ
เป็นของภูเก็ตเนี่ยเองจะรับไหม มันก็มองหน้าพี่ดาบอกแล้วพี่ดาจะให้ผมไหมเอ้าถ้าเองรับพี่ก็จะให้แต่งานของพี่คือมันออกประมาณ ตี 5
อืม
เขาก็เลยไม่กลัว แล้วทีนี้ ช่วงจังหวะเนี้ยก็คือจะไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเลยจนมาวันนึง
ครับ
พี่ดาว่า กำลังถามน้องชายว่าเนี่ย พอเราเข้าเซาเทิร์นใช่ไหม พอออกจากเข้าเซาเทิร์นจากนคร มาเส้นเซาเทิร์นเนี่ย
อืม
จะเข้าบ่อกลางเนี่ย ซ้ายมือก่อนเข้าบ่อกลางเนี่ย มีเสาไฟฟ้าไหม มันก็มองหน้าพี่ดา พี่ดาอย่าบอกนะพี่ดาเจอบอก พี่ เหมือนเสาไฟฟ้าใช่ไหมใช่ มันไม่มีพี่ ก็ว่างั้นแต่พี่ดาเห็นประมาณ
ครับ
ติดต่อกันประมาณ6-7 ครั้ง
อืม
พี่ดาเขาจะเป็นเสาไฟฟ้า ทีนี้ก็เลยบอกแฟนว่าวันมีวันไหนไหมวิ่งเคียนซา จะขอติดรถไปด้วย
อืม
เก๋ก็เผอิญมีวันนั้นมีปรากฏพี่ดาก็ไปสังเกตนะคะน้องเนตรทางซ้ายมือเข้าก่อนเข้าบอกกลาง
ครับ
ไม่มีต้นเสาไฟฟ้าเลยค่ะ
อ๋อ
แต่พี่ดาเห็นเหมือนเสาไฟฟ้าสูงมากๆ
ครับ
แต่คือเสาเราเข้าใจว่าเหมือนเสาส่งสัญญาณน้องเนตร
อืมอืม
คือมันจะมีสองเสาคู่กันใช่ไหม
ครับ
แล้วทีเนี้ยเราว่าทำไมเสาว่ามันตั้งอย่างนี้เนาะมันไม่ใช่เสาไฟฟ้าแรงสูงแต่มันเป็นเสาไฟฟ้าเหมือนส่งสัญญาณวิทยุอะไรประมาณเนี้ย
อ้ออ้อ
แต่พอพี่ดาไปตอนกลางวันอ่ะตอนเช้าอ่ะ มันไม่มีค่ะน้องเนตร
เอา
แล้วปรากฏว่า เหตุการณ์แบบเนี้ย มันก็เกิดขึ้นกับน้องสองคนเหมือนกัน
อ๋อ โอ้โหสามคนเลยนะ
เรื่องก็ประมาณเรื่องใช่ค่ะน้องเนตรเรื่องก็จะประมาณเนี้ยค่ะน้อง
เออ แต่ก่อนเนี่ยผมนึกถึงเรื่องนี้เลยนะ สมัยก่อนเนี่ยผมไปภูเก็ตครั้งแรกซึ่งเราก็ไม่เคยเดินทางเนาะแล้วก็สมัยนั้นมันยังไม่มี
ค่ะ ค่ะ
GPS ผมก็ใช้แผนที่ ตอนที่ไปขายเสื้อผ้าเนาะ
ค่ะ
ผมไม่ได้ไปทางสุราษฎร์ที่
จ้ะ
พี่ดาพูด ผมไปเข้าระนองเลยเพราะว่าดูจากแผนที่เนาะมันก็ไปสายเก่าดิเพราะว่ามัน
ค่ะ อืม จ้ะ ค่ะ
เราก็ตามสายเก่าเลยจริงๆแล้วเขามีลัดไปทางสุราษฎร์ได้ แล้วก็ไปโผล่ทางโน้นอ่ะพังงานครอะไรไม่รู้น่ะได้เลยตอนนี้เราไปทางระนองแล้วตอนนั้นน่ะสมัยก่อนเนี่ยมัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ยังใช้ก๊าซ LPG แล้วก็ปั๊มมันน้อยปั๊มน้อยมาก
อืม ค่ะ
เราก็คิดว่าเออเฮ้ยเดี๋ยวยังไงเจอปั๊มแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในการนอนก็คือให้ไปเช้าที่โน่น
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
เชื่อไหมว่าตลอดเวลาที่ผมขับไปพอเข้าเขตระนองช่วงที่เขามีซาลาเปาทับหลีขายอ่ะ
ค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ เราก็ขับไปพอมันมืดแล้วมัน3 ทุ่มแล้วมันมืดมากแบบมืดจนแบบไม่มีไฟเลยนะมันมืดจริงๆนะทางเส้นนั้นนะผมก็ไม่รู้ว่าเส้นตรงนั้นเขาเรียกอะไรแต่ว่ารู้ว่ามันเป็นจังหวัดระนองนี่แหละ
ค่ะ
เด็กเนี่ยฮะเด็กผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
นั่งบนหลักกิโล
อือฮึ
เด็กเห็นจะๆเลยว่าเป็นเด็กผู้หญิงเนี่ย นั่งอยู่บนหลักกิโลแล้วก็ยื่นเหมือนยื่นแบบเรียกโบกอะโบกให้ซื้อซาลาเปาอะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างนั้นแหละเขาจะมีอย่างนั้นอ่ะเออเราก็เอ๊ะมัน 3-4 ทุ่มแล้วนะ
จ้ะ อืม
มันจะมีใครเด็กเพราะว่าระยะเวลาที่มันผ่านมาเนี่ยประมาณสักไอ้ช่วงประมาณ5-6
ค่ะ
โมงเนี่ยเข้าใจได้ยังมีอยู่ แต่พอค่ำๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีใครมาโบกหรอกแต่ทีเนี้ยมัน 3-4 ทุ่มอ่ะ
ใช่ค่ะ อืมไม่มีแน่นอน
มาโบกบนนั่งบนหลักกิโลเลยนะแล้วก็โบก
ค่ะ
เราสงสัยเก็บความสงสัยอย่างนั้นอะพักใหญ่ๆเราก็คิดว่า เดี๋ยวสักพักหนึ่งมัน คงจะเป็นคนแหละ เชื่อไหมว่าผ่านไปได้ไม่ถึง5 นาทีพี่ดา คนเดิม
อย่าบอกนะน้องเนตรเจออีก
คนเดิม เป็นเด็กคนเดิมใส่เสื้อลายๆแบบเสื้อเก่าๆผมยังจำได้เลยเพราะว่าไฟมันชัดมากอะเพราะว่าถนนมันมืดเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นแล้วก็นั่งนั่งแบบนั่งยองๆอะอยู่บน
ค่ะ
นั่งอยู่บนไอ้หลักกิโลอะ
อืม
เออ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงแต่รู้สึกว่าเขาเรียกซื้อซาลาเปาอะ โอ้โหเท่านั้นเองครับพี่
ค่ะ
ต้องจอด ต้องจอดเลยฮะต้องจอดเข้าปั๊มเลยฮะตอนนั้นก็ปั๊มก็ยากมากนะฮะสายกะบุรีระนองใช่ฮะน่าจะเป็นตรงคอคอดกะอะ
อืม ค่ะ อือฮึ
มันจะมีคอคอดกะฮะตรงช่วงนั้นน่ะที่มันนั่นน่ะ
ค่ะ จ้ะ
นั่นแหละฮะก็ เราก็รู้สึกแบบ รู้สึกว่าแบบ พอไปถึงภูเก็ตอีกวันหนึ่งอะนะไปถึงภูเก็ตอะนะเขาก็บอกว่าทำไมน้องมาเส้นนี้เขาไม่ค่อยได้ใช้กันเพราะมันเป็นเส้นเก่า
ค่ะ
เขาก็จะไปเส้นสุราษฎร์
ค่ะ
<laughs> ไปตัดไปอะไรอย่างเงี้ยเออผมก็ไม่รู้ตอนนั้นอ่ะเออโอ้โห
ใช่ค่ะใช่
นั่นแหละมันเป็นประสบการณ์แต่ว่าเราก็ เห็นแล้วก็ทำเป็นไม่เห็นไป เพราะว่า
ใช่ค่ะ
เชื่อไหมว่า ผมขับรถเกือบครึ่งชั่วโมงไม่มีรถสวนสักคัน
อุ๊ยเงียบมาก
นานๆจะมาสักคัน <laughs> เออครับ เออ
ก็ช่วงเนี้ยพี่ดาจะต้องวิ่งงานช่วงประมาณตี
อืม
1เด็กคือถ้าเกิดบางทีเด็กไม่ว่างพี่ดาจะไปกันเอง
ครับ
น้องเน่เชื่อไหมพี่ดาออกจากสุราษฎร์อะประมาณตี 2
เออ
เพราะออกสายเซาเทิร์นอะช่วงจังหวะที่สายเซาเทิร์นเส้นเส้นสุราษฎร์ไปนครอะไรเงี้ยมันยังมีรถนะแต่พอเลยเขตนั้นอะน้องเน่มันไม่มีรถสักคันหนึ่งเลย
ครับ เออ
แล้วพี่ดาคือประมาณนี้ว่าเออมองหน้าแฟนเอาไง คือแกว่า เหยียบค่ะแกก็ว่างั้นเหยียบค่ะพี่ดาก็ว่าเออโอเคยังไงก็คือไปด้วยกันก็คือไปด้วยกันเราต้องเป็นหูเป็นตาประมาณนั้นคือถามว่าระยะเวลาเส้นทางนะจากสุราษฎร์
ครับ อืม อืม
ไปถึง กระบี่ไปถึงภูเก็ตอะ
ครับ
ถามว่า น่ากลัวไหมมาก
เออเออ
แล้วถามว่าเจอไหม ทุก คือเหมือนประมาณนี้ว่า มันจะเจอประมาณนี้ว่า
อืม
ไม่อยู่ซ้ายมือเราก็อยู่เกาะกลาง
เออ
เรายังนึกว่าแล้วประมาณตี 1ตี 2ใครจะมาอยู่เกาะกลางน้องเนตร
ใช่ใช่
ถูกไหม
ก็เหมือนของผมอะ
พี่ดาพี่จะ
ใครจะมาขายซาลาเปา4
อือฮะ
ทุ่ม5 ทุ่มเออ
ใช่แล้วจนแฟนบอกว่า ตาไม่ให้น้องไปด้วยแล้วนะ เพราะน้องชอบทักบอกหนูไม่ทักอะไรตรงไหนเลยหนูแค่ตกใจแล้วร้องเฮ้ยแค่นั้นเองแกบอกนั่นแหละเขาเรียกว่าทัก
เออ ครับ
อันนี้ตั้งแต่นั้นมาคือแกไม่ขึ้นรถเลย
อืม
นอกจากว่าเออฉุกเฉินคือแกไม่ได้นอนแล้วแกเอาเราไปเป็นเพื่อน
ครับ เออ
ทีนี้เราก็คือเราก็เป็นคนคุยเก่งอ่ะ
เออ
คุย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 ไปจนว่าให้เราลิงหลับพอลิงหลับปุ๊บเราก็จะหลับตาม
ครับ เออ
ทีนี้ช่วงจังหวะที่เราจะหลับอ่ะ มันมีความรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรสักอย่างอ่ะน้องเน่ช่วงจังหวะที่เราไป ไปภูเก็ตอ่ะ
เออเออ
มันเหมือนอะไรซ้ายมืออะ มันเหมือนมีอะไรสักอย่างมันมองเราอยู่
ครับ
พอเราลืมตาน้องเนตรมันกลายเป็นเงาของ สีขาวๆอะแต่พี่ดาเดาไม่ออกว่ามันเป็นอะไร
อา อืม
มันวิ่งขนานกับรถอะน้องเนตรคิดดูเถอะ
อื้อฮือ
แล้วพี่ดาก็ว่าฮึพี่ดาก็มองหน้าแฟนแล้วก็มองคือเอียงหน้ามองแฟนแฟนก็มองหน้าพี่ดาแกบอกว่าอยู่เฉยๆไม่ต้องพูดเดี๋ยวค่อยไปคุยกันตอนเช้า
ครับ อืม
ปรากฏว่าพี่ สายนั้นน่ะมีแต่คนเจอแบบนี้ค่ะ
อืม อื้อฮือ
ก็คือเออทีนี้ตั้งแต่นั้นมาพี่ดาว่างั้นขอไม่ไปละกัน
ครับ เออ
จะได้ไม่ต้องเจอจะได้ไม่ต้องเห็นก็เลยว่าอย่างนั้นตั้งแต่นั้นมาคือพี่ดาก็ไม่ได้ติดรถแกไปอีกเลย
ครับ เออ แหมแต่
เรื่องก็มีประมาณนั้นในแค่นี้ค่ะน้องเนตรจ๋า
เรื่อง คนเนี่ย คนเนี่ยที่แบบเห็นนะมันลำบากใจตรงนี้แหละนะหลายๆคนเหมือนที่ผมพูดประจำเนี่ยถ้าไม่เห็นเนี่ยมันก็ไม่เห็นมีอะไรก็สบายๆขับไปเรื่อยๆแต่ไอ้คนเห็นเนี่ยมันจะมีปฏิกิริยาไงคือแบบมันจะตื่นเต้นมันจะแบบลุกลี้ลุกลนพอเราเห็นน่ะเออนั่นแหละประมาณนั้นแล้วกันเออ
ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่ ก็ ถ้าเห็นก็คือเหมือนประเภทว่าคนเอาตีกลองเพลอยู่ในตัวเราเองอ่ะ
ครับ
ตุ๊บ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 ประเภทนี้เลยก็เลยว่าเออไม่เอาแล้วเราไม่ขึ้นรถแล้วล่ะไม่ไปไหนแล้วตอนคืนคืออยู่บ้านดูงานดีกว่าก็ว่างั้น
เออ ครับ เออ เออครับครับ
ก็พยายาม save ตัวเองไม่อยากเจอ
มัน save ไม่ได้หรอกพี่มัน
<laughs>
แหม มันจูนติดไปแล้วอะมันก็พูดยากเออ
ใช่
เอออ่ะเรื่อง
เรื่องประมาณขนาดนี้ค่ะน้องเนตร
ครับครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วกันเกี่ยวกับท้องถนนนะหลายๆครั้งก็
ค่ะ
มีเรื่องราวแบบนี้ส่งมาหาผมเยอะแยะมากมายแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ยาวเราก็จะเสริมไป
ค่ะ
ในแบบนี้ได้เนาะอ่า
ค่ะ
โอเคฮะ
พี่ดาขอโทษนะพูดเร็วพี่ดาตื่นเต้นไม่ได้คุยกับน้องเนตรตั้ง
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครับครับ
ไม่เคยคุยกันตั้งนานอะพอน้องเนตรตัวติดต่อมาตื่นเต้นน่ะ
ครับครับครับ ได้เลยเข้าใจง่ายไม่เป็นไรฮะเข้าใจง่ายเข้าใจได้เลยว่าแบบ
ขอบคุณมากว่า
อะไรก็ไปเจอพร้อมๆกันแล้วก็มาทำบุญด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยเออแบบเข้าใจเลย
ค่ะ
ประสบการณ์อย่างเงี้ยมัน <tsk> แหมนะ อย่างว่าแหละมันพูดยากอืม
ค่ะ
อ่าวันนี้ขอบคุณมากนะพี่ดานะเดี๋ยวยังไงครั้งหน้า
ค่ะ ค่ะค่ะ
มาเล่ากันใหม่นะเดี๋ยวผมจะส่งเสื้อสวยๆไปให้ใส่ฮะพี่ดา
ได้จ้า ค่ะ
อ่าโอเคนะพี่ขอบคุณครับพี่ดาสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ จ้าดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
เช่นกันนะพี่นะครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับ